สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้คำว่า กางกับกางกางเพิ่ง เพิ่งจะ การใช้กางกับกางกางก็คือกางกับกางกางตามด้วยคำกริยานะครับ ไปดูตัวอย่างประโยคกันครับ妈妈刚刚回来。妈妈刚刚回来。妈妈刚刚回来。แม่เพิ่งจะกลับมา我刚下班。我刚下班。我刚下班。ฉันเพิ่งเลิกงาน我昨天刚看到他。我昨天刚看到他。我昨天刚看到他。เมื่อวานฉันเพิ่งจะเห็นเขา我刚刚到。我刚刚到。我刚刚到。ฉันเพิ่งถึง他刚毕业一年。他刚毕业一年。他刚毕业一年。เขาเพิ่งเรียนจบได้หนึ่งปี我刚刚起床。我刚刚起床。我刚刚起床。ฉันเพิ่งตื่นนอน他刚出门。他刚出门。他刚出门。เขาเพิ่งออกจากบ้าน。